สวัสดีครับ ผมนาย Thummarat Suebchompoo ครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดเขาฉลาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ครับ เอ่อชื่อนวัตกรรมของผมนะครับก็คือ Pop Up Book เรื่องต้นกล้าปลูกต้นไม้กันครับผม ประเภทนวัตกรรมนะครับ นวัตกรรมการพัฒนาสื่อและแหล่งเรียนรู้ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงแรงบันดาลใจในการสร้างนวัตกรรมเพื่อขอรับรางวัล Innoavtion Chon สาม Award สองพันยี่สิบสาม ครับ จากการที่ผมเนี่ยนะครับได้ศึกษาปัญหาเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองเนี่ยปัญหาหลักๆเลยเนี่ยครับผมเออมันเป็นปัญหาที่เด็กๆเนี่ยมีความทรงจำหรือความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆเนี่ยสั้นครับผมแล้วก็จำไม่ได้นาน หมายความว่าณขณะสอนอยู่เด็กๆสามารถจดจำได้ แต่เมื่อผ่านไปแล้วสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยเด็กๆเนี่ยก็จะมีเอ่อองค์ความรู้นั้นเนี่ยลดน้อยถอยลงครับผม หรือว่าบางคนเนี่ยถึงขั้นจำไม่ได้เลยครับ งานส่วนใหญ่ของวิทยาศาสตร์เนี่ยครับก็จะเป็นชิ้นงานครับผม แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังต้องนำองค์ความรู้นะครับผมไปประยุกต์ให้อยู่ในชีวิตประจำวันของเด็กๆครับผม มันทำให้เด็กๆไม่สามารถนำองค์ความรู้นั้นเนี่ยไปต่อยอดทำเป็นชิ้นงานส่งคุณครูได้ครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยพอทำชิ้นงานปุ๊บองค์ความรู้ที่เรียนเรียนไปเนี่ยมันลดน้อยถอยลง มันทำให้เด็กๆเนี่ยเออ จำองค์ความรู้ไม่ได้ พอจำองค์ความรู้ไม่ได้ ก็ขาดความคิดสร้างสรรค์ลงไปในชิ้นงานนั้นครับผม มันเลยทำให้เด็กๆเนี่ย เออมีผลการเรียนที่ค่อนข้างที่จะไม่เป็นที่น่าพอใจ หรือว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ นอกจากนั้นนะครับผมเด็กๆเนี่ยยังขาดแรงจูงใจหรือความสนใจในเนื้อหาการเรียนการสอน ของผมอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เราก็เห็นปัญหาว่าเด็กจดจ่อกับเนื้อหาได้น้อย แต่ว่าในขณะเดียวกันเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีรายละเอียด แล้วก็คำศัพท์เนี่ยที่เฉพาะเจาะจงมากๆ พอเด็กๆได้ทำเป็นชิ้นงานแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเนื้อหาต่างๆไม่ครบถ้วน คำศัพท์เขียนสลับกันหรือบางครั้งก็อาจจะเขียนไม่ถูกเลย รวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในชิ้นงานเนี่ยก็น้อยมากครับผม แล้วนอกจากนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณครูเองเนี่ยก็มีการนำเสนอสื่อการเรียนการสอนเนี่ยในรูปแบบที่อาจจะน้อยไปหน่อย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนำเสนอในรูปแบบของสื่อดิจิตอล สื่อ PowerPoint อย่างเงี้ยครับผม มันก็สร้างแรงจูงใจให้เด็กเนี่ยในการเรียนการสอนหรือเนื้อหาสาระของวิทยาศาสตร์เนี่ยน้อยลงครับ จากปัญหาที่กล่าวมานะครับผม มันทำให้คุณครูเนี่ยได้คิดว่าเราจะต้องสร้างสื่อนวัตกรรมที่มันค่อนข้างที่จะสร้างสรรค์ เด็กๆเนี่ยเห็นแล้วอยากจะศึกษา เพราะว่าเนื้อหาวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเยอะ แล้วก็มัน มีเนื้อหาที่อัดแน่นคำศัพท์ที่จำยาก เพราะฉะนั้นเราต้องย่อยเนื้อหาเนี่ยให้น้อยกระชับเข้าใจง่าย แล้วก็น่าสนใจเด็กๆเห็นแล้วเกิดแรงบันดาลใจในการที่อยากจะศึกษาสิ่งสิ่งนี้เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม คุณครูก็เลยคิดว่าเราจะต้องสร้างนวัตกรรม Pop Up Book เรื่องต้นกล้าปลูกต้นไม้กันขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆเนี่ยอยากเรียนรู้เรื่องพืชมากขึ้น เพราะว่าพืชเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ป สองเนี่ยเรียนเยอะจริงๆครับ คุณครูเนี่ยก็มีการได้ศึกษานะครับแนวคิดอะไรนะที่ทำให้เด็กๆเนี่ยได้ความรู้อยู่กับตัวคงทนแล้วก็ยาวนาน ก็ไปพบกับ constructionism นะครับผมหรือว่าเอ่อทฤษฎีของการที่เด็กๆเนี่ยสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวของเด็กๆเองครับ ซึ่งทฤษฎีนี้นะครับก็นอกจากให้เด็กๆได้สืบเสาะสร้างสรรค์องค์ความรู้ของตนเองแล้วเนี่ยเขาเนี่ยยังต้องมีการพูดคุยและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งระหว่างกับตัวคุณครูเอง กับตัวนักเรียน ตัวนักเรียนเองกับตัวนักเรียนนะครับผมก็ทำให้องค์ความรู้เนี่ยมันจะอยู่กับเด็กๆเนี่ยได้นานมากยิ่งขึ้น แล้วคุณครูเนี่ยยังมีการผนวกรวมเอาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านความคิดสร้างสรรค์เข้ามาในนี้ด้วยครับ เป็นทักษะที่ทำให้เด็กๆเนี่ยเออสร้างจินตนาการของตนเองได้ เมื่อมีจินตนาการก็สามารถมีเครื่องมือนะครับผมในการที่เด็กๆเนี่ยจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือแก้ไขปัญหาต่างๆได้ หรือไม่จนต่อสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถคิดหาวิธีแก้ปัญหาหาทางออก ซึ่งความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆเนี่ยเป็นความคิดที่มีมาตั้งแต่กำเนิดแล้ว เพียงแต่ว่าเออ จะได้รับการกระตุ้นตอนไหนนะครับผมซึ่งการกระตุ้นให้เด็กๆเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันก็ต้องให้เด็กๆเนี่ยคิดได้ในหลายๆแง่มุมคิดในหลายๆแบบทำให้เด็กๆเนี่ยมีมุมมองที่กว้างมากยิ่งขึ้นทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และสิ่งที่จะทำให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์คือสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องสร้างสิ่งแวดล้อมและสื่อต่างๆเพื่อกระตุ้นมันให้เด็กๆเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นซึ่งปัญหาในชั้นเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการกระตุ้นทักษะหรือว่า skill ยังไม่มีการกระตุ้น ระบบการคิดหรือความคิดในหลายๆแง่มุมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูก็เลยเห็นว่าสิ่งนี้ก็จะต้องเป็นการพัฒนาแล้วก็นำเอา เอ่อทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านความคิดสร้างสรรค์เข้ามาผนวกด้วยครับทฤษฎีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยครับเขาเชื่อว่า องค์ความรู้ของเด็กๆเนี่ยจะเป็นเหมือนกับแสงอาทิตย์เราจะต้องให้เด็กๆเนี่ยคิดรอบด้านแล้วก็ครบถ้วนทำให้ความคิดของเขาเนี่ยสามารถจะแตกแขนงออกไปในองค์ความรู้ต่างๆแล้วจับเอาองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยกลับมาเป็นความรู้ของตนเองได้แล้วการที่เด็กๆเนี่ยจะมีความคิดสร้างสรรค์ได้เนี่ยเด็กๆเขาก็จะต้องเริ่มตั้งแต่การมีความคิดริเริ่มก็คือมีองค์ความรู้อยู่กับตัวเองแล้วก็นำความรู้บวกกับประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็จะได้องค์ความรู้ใหม่ๆซึ่งมันเป็นองค์ความรู้ของเขาเองนอกจากนั้นเนี่ยเด็กๆยังต้องคิดถึงความยืดหยุ่นว่าวิธีการแก้ปัญหาบนโลกใบนี้ไม่ได้มีวิธีเดียวยังมีอีกหลากหลายวิธีหากเรามีองค์ความรู้มากพอหากเราค้นหาคำตอบมากพอมันก็จะมี คำตอบในหลายๆทิศทางมากขึ้นครับผมนอกจากนั้นเขายังจะต้องมีความคิดที่ว่องไวในระยะเวลาที่กำหนดหมายความว่าถ้าหากมีระยะเวลาที่กำหนดมานะครับผมมันมีเวลาให้เท่านี้เราสามารถมีความคิดและนำประสบการณ์ทำให้เรามีองค์ความรู้ใหม่ๆคิดได้อย่างรวดเร็ว แล้วนอกจากคิดรวดเร็วเนี่ยเรายังต้องประกอบกับความคิดที่ละเอียดละออ เราได้องค์ความรู้มาเราขยายความรู้มากขึ้นแต่แขนงออกไปได้หลากหลายทิศทางบวกกับประสบการณ์หลายๆอย่างของเราทำให้เกิดความคิดที่สร้างสรรค์แล้วก็เหมาะกับตัวของเด็กๆผลสำเร็จของนวัตกรรมหลังจากที่คุณครูนะครับผมได้ใช้สื่อ Pop Up Book นะครับผมประกอบการสอนโดยเน้นทักษะการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองแล้วก็ทักษะความคิดสร้างสรรค์นะครับผมเข้าไปในการเรียนการสอนนะครับผมผลปรากฏว่านักเรียนนะครับผมก็มีความสนใจนะครับในสื่อ นวัตกรรม Pop Up Book เรื่องต้นกล้าปลูกต้นไม้กันนะครับผมทำให้เด็กๆเนี่ยจดจ่ออยู่กับเนื้อหาการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการดำรงชีวิตของพืชนะครับผมแล้วนอกจากนั้นสามารถนำเนื้อหาไปบูรณาการกับประสบการณ์ที่เขามีอยู่แล้ว เมื่อเด็กๆเนี่ยได้เห็น สื่อนวัตกรรมทำให้เด็กๆเขามีจินตนาการในการอยากจะทำผลงานของตนเองครับผมแล้วก็อยากทำให้เนื้อหาเนี่ยมันถูกต้องมากยิ่งขึ้นครับผมและนอกจากนั้นเขาก็ยังมีการใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปในงานของเขาและผลสัมฤทธิ์ของการเรียนของนักเรียนนะครับผม เอ่อทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนเนี่ยปรากฏว่าหลังเรียนเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นนะครับผมทำให้เด็กๆเนี่ยมีองค์ความรู้เป็นของตนเองนะครับได้รับประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ทำให้ผลการเรียนรู้หรือความจำบางอย่างที่เขาอาจจะยังจำไม่ได้นะครับเขาก็จำได้ ยาวนานคงทนมากยิ่งขึ้นครับวันนี้ผมนาย Thummarat Suebchompoo ขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีครับ